คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ มีคำหยาบที่รุนแรง เนื้อหาในคลิปผิดบ้าง ถูกบ้าง อาจจะทำให้ท่านผู้ชมรู้สึกแย่ได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ คลิปนี้ทำเพื่อความสนุกความฮาเท่านั้น สวัสดีเพื่อนๆชาวฮีโร่ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในรายการ Bluebuble Ranking จัดอันดับฮีโร่หลังจากที่เราห่างหายกันไปนาน วันนี้เราจะมาจัดอันดับสิบอันดับ CG ห่วยแห่งโลกมาสค์ไรเดอร์การจัดอันดับในวันนี้ โอ้โห แทบจะแย่งกันเป็นอันดับที่หนึ่งอีกแล้ว ก่อนที่จะไปรับชมกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสร้างสรรค์ผลงานดีๆกันต่อไป กดแชร์ไปยังจักรวาลให้ทุกคนได้รับรู้ว่ายังมีช่องพวกเราอยู่ กดถูกใจแฟนเพจ Facebook เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเรากันด้วย ถ้าหากทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็เราก็ไปดูกันเลยว่าจะมี CG ห่วยอันดับไหน เข้ามาติดอันดับในคลิปนี้บ้าง ไปดูกันเลยนะครับผมอันดับที่สิบ มาสค์ไรเดอร์คอ CG ห่วยอันดับแรกของคลิปนี้ ยกให้กับมาสค์ไรเดอร์คอไรเดอร์ที่แสนจะชั่วร้าย โดยการถือกำเนิดมาจากการรวมกันจากของเล่น สอง ชนิด นั่นก็คือไกอาเมโมรี่และคอเมดันรวมกันเป็นหนึ่ง จนถือกำเนิดเป็นมาสค์ไรเดอร์ที่เป็น CG ผู้ชั่วร้าย และทำการไล่ตบมาสค์ไรเดอร์ดับเบิลและมาสค์ไรเดอร์โอ๊ตอย่างบ้าคลั่ง ตอนที่ผมเห็นของเล่นมารวมกันแล้วกลายเป็นมาสค์ไรเดอร์คอแล้วล่ะก็ มันก็รู้สึกอุบาทว์อยู่แล้ว พอเป็น CG ลอยๆ แล้วอาละวาดแบบไม่มีแก่นสารทำลายทุกสิ่งทุกอย่างแบบไร้สมองขนาดนี้ ผมก็รู้สึกเกลียดมันหนักกว่าเดิมอีก เหมือนเกิดมาเพื่อรอวันตายอย่างเดียวอ่ะ พอถึงเวลาตายก็ดันตายแบบง่อยๆอีก จนถึงทุกวันนี้ก็แทบไม่มีใครอยากนึกถึงมันอีกเลย ชีวิตจริงนี่มันล่องลอยยิ่งกว่า CG เสียอีก ฉะนั้นมาสค์ไรเดอร์คออันดับที่สิบไปครองเลย อันดับที่เก้ามาสค์ไรเดอร์ไก่ มูซุยกาอัม CG ห่วยลำดับต่อมาฝ่ายพระเอกอย่างมาสค์ไรเดอร์ไก่มูไรเดอร์ที่มีเนื้อเรื่อง dark ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ด้วยเกราะพลังแตงโมอันใหญ่ยักษ์ถือเป็นธรรมเนียมเหล่าเฮเซไรเดอร์ในตำนาน ที่จะชอบมีร่างฟอร์มหน้าตาเลอะเทอะชวนอึดอัด คงอยากให้ทุกคนรู้สึกขำมั้ง แต่ผมก็รู้สึกขำจริงๆ เพราะร่างซุยกาอามนั้นเป็น CG ที่ห่วยจนฮาแสงและเงาที่ไม่มีความสอดคล้องกันนั้นทำให้ร่างซุยกาอามนั้นมีหน้าตาประดุจก้อนพลาสติกขนาดยักษ์และพอร่างนี้บินไปสู้กับฝูงสัตว์ประหลาดเท่านั้นแหละ โอ้โห แทบจะลอยออกไปถึงสรวงสวรรค์กันเลยทีเดียว ฉะนั้นมาสค์ไรเดอร์ไก่หมูซุยกามอันดับที่เก้าไปครองเลย อันดับที่แปดหัวหน้าใหญ่แห่งบาดัน CG ห่วยอีกแล้วครับท่าน จากเดิมหัวหน้าใหญ่ตัวนี้ เคยโผล่ออกมาในตอนพิเศษของ มาสค์ไรเดอร์ ซีครอสในเวอร์ชั่นเก่า จะเห็นแค่ใบหน้าและดวงตาสีแดงของเขา มีตัวตนที่เป็นปริศนา ให้พวกเราคิดจินตนาการเอาเอง พอมาถึงสมัยนี้ก็ดันทำมาเป็น CG ลอยอุบาทว์ตามสเต็ปเท่านั้นยังไม่พอ ตัวตนของเขายังต้องดูให้เป็นไดโนเสาร์อีก ให้มีความพยายามที่จะให้มาสู้กับไดโนเสาร์ของเคียวริวเจอร์ภายในเรื่องอภิมหาศึกมาสค์ไรเดอร์แค่ไรเดอร์ตีกันเองก็อดสูเต็มทนอยู่แล้ว ยังต้องมารำคาญสายตากับก้อน CG ที่วิ่งอยู่ในเมือง แม่งเกิดมาเพื่ออาละวาดและรอวันตายโดยแท้จริง เป็นตัวละคร CG สุดอุบาทว์ที่ถือกำเนิดขึ้นมา เพื่อเป็นภาระคนดูโดยแท้จริง ฉะนั้นหัวหน้าใหญ่แห่งบาดันอันดับที่แปดไปของเลย อันดับที่เจ็ดบัคซาเตอร์อันดับที่เจ็ดตัวเป็นของเหล่าร้ายอันแสนน่าสะพรึงกลัวจากซีรีส์มาสค์ไรเดอร์เอ็กเซตัวร้ายที่เกิดขึ้นมาเพื่อสร้างความบั่นทอนอารมณ์ภายในเรื่อง เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ทำให้คนดูทั่วไปรู้ว่าก้อน CG ที่แท้จริงมันคืออะไรทั้งๆที่ตัวอุบาทว์นี่ยังยืนอยู่บนพื้น แต่ทุกครั้งที่มันโผล่มาในเรื่องนั้น ต้องรู้สึกว่ามันลอยอยู่ตลอดเวลา ทุกที่ฉันใดก็ฉันนั้น แถมบนร่างกายของสิ่งมีชีวิตตนนี้ยังเป็นสีน้ำตาลทั้งตัว ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นก้อนขี้มีชีวิตที่เคลื่อนไหวไปมาด้วยเจตจำนงของตัวเอง เหมือนทีมผู้สร้างได้นำของ เหมือนทีมผู้สร้างได้นำของสกปรกน่ารังเกียจแบบนี้ มาเดินไปเดินมาให้พวกเราได้ดูอยู่ตลอดเวลายังไงอย่างนั้น ฉะนั้นบัคสเตอร์อันดับที่เจ็ดไปของเลย อันดับที่หก อีโกนาโกสไตเกอร์ CG ห่วยตนนี้ มาจากซีรีส์มาสค์ไรเดอร์โกสอีกัวน่าสุดไฮเทคที่มีความไซเบอร์เทคโนโลยี ที่แปลงร่างมาจากมอเตอร์ไซค์โกสไตเกอร์เป็นอีกัวน่าขนาดยักษ์ นอกจากจะเป็น CG ห่วยแล้ว ยังสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนอีกต่างหาก ทุกครั้งที่กระโดดตึกราวบ้านช่องของชาวบ้านแถวนั้นก็คือพังพินาศกันไปหมด ตอนนี้มันกระโดดด้วยความรวดเร็วนี่แหละ ไม่เคยรู้สึกว่ามันกระโดดเลย ดูเหมือนมันลอยอยู่ตลอดเวลายังไงอย่างนั้นมากกว่า เวลาเห็นไอ้กิ้งก่านี่ทีไร กูนึกว่าแม่งเป็นก้อนพลาสติกมีชีวิต แสงและเงานี่ด้านเรียบไปหมด เป็นตัวละคร CG ห่วยอีกตัว ที่ปรากฏตัวออกมาทีไรก็เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วแบบอิสระเสรีกันเลยทีเดียว ฉะนั้นกิ้งก่า CG ของมาสค์ไรเดอร์โกดเอาอันดับที่หกไปครองอันดับที่ห้า Another อิจิโกะมันเป็นโรคอะไร ที่ใน The Movie ตอนพิเศษอีกหนึ่งตอน ที่มีเนื้อเรื่องค่อนข้างดี ต้องมี CG อุบาทว์มาเป็นบอสใหญ่ตามธรรมเนียม เป็นตัวร้าย CG อีกตัว ที่นึกอยากจะมีก็มีแม่งซะเลย ทั้งทั้งที่โซโกะก็ไม่ได้มีพลังของไรเดอร์หมายเลขหนึ่ง แต่มันก็มีจนได้ พยายามสร้างตัวละคร CG สุดห่วยออกมา เพื่อให้เทเซไรเดอร์ในตำนานอย่างจีโอกับเลวะไรเดอร์ในตำนานอย่างเซเลวันกระทืบให้ได้ เป็นการเหยียดแบบทางอ้อมก็ยังดี ธรรมดาหน้าตาก็ลอยอุบาทว์อยู่แล้ว ยังต้องไปรวมร่างกับไทม์แมชชีนกลายเป็นร่างใหม่ ใหญ่ยักษ์ ชวนอึดอัด CG ห่วย เกกาสายตาเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ฉะนั้นเอานอเตอร์อิจิโกะเอาอันดับที่ ห้า แห่ง CG ห่วยไปครอง อันดับที่สี่ บูจินไก่ ม ธรรมดานี่ก็กลายเป็นตัวร้ายที่ไม่มีความน่าจดจำอะไรอยู่แล้ว นึกอยากจะมีก็มี เกิดมาเพื่อสร้างความชิบหายให้แก่ผู้อื่นเพียงอย่างเดียวเท่านั้น และยังมีร่าง CG แสนจะอุบาทเกินทน จากที่มีกายเนื้อตัวเป็นเป็นกลายเป็นตัวกลวงโบ CG สุดลอย ทุกครั้งที่ไอเวนนี่โผล่ออกมา สมองของผมก็แทบจะลอยไปบนสวงสวรรค์พร้อมกับ CG ห่วยๆของหนังเรื่องนี้ไปเลย พอไอบูจินไกมูกลายเป็นร่าง CG มันก็ไม่มีประโยชน์กับเนื้อเรื่องอีกต่อไป และสุดท้ายก็ต้องตายหาไปอย่างน่าสังเวชและเวทนาไปในที่สุด ฉะนั้นบูจินไกมูอันดับที่สี่แห่ง CG ห่วยไปเลย อันดับที่สามเส้นทางสู่สวงสวรรค์ถ้ามาให้ติดอันดับนี้มันจะไม่ยุติธรรมอย่างรุนแรงกับฉากวิ่งที่สมจริงที่สุดในประวัติศาสตร์บนสะพานไบฟลอสแห่งโลกมาสค์ไรเดอร์เรียกได้ว่าสมจริงกว่าสะพานไบฟลอสของ เอ็ม ซี ยู ยิ่งนัก ในขณะที่โทมะวิ่งขึ้นไปนั้นจะไม่รู้สึกว่าวิ่งเลยแม้แต่นิดเดียว แต่มันกลับลอยอย่างไม่น่าเชื่อ มันดูลอยลอยจนไปถึงสวงสวรรค์อยู่แล้ว นี่จึงเป็นอีกหนึ่งเส้นทางสู่สวงสวรรค์ของ <laughs> นี่จึงกลายเป็นเส้นทางสู่สวงสวรรค์ของโทมะ เป็นอีกหนึ่งฉากสุด masterpiece ที่ตราตรึงใจสาย CG ยิ่งนัก CG สุดห่วยไม่กี่วินาทีที่โผล่ออกมาสำหรับผมแม่งน่าดูกว่าทั้งซีรีส์ซะอีก ฉะนั้นเส้นทางสู่สวงสวรรค์ของโทมะอันดับที่สามไปครอบครองเลย อันดับที่สอง อานอเธอร์คูกะ ตัวละคร CG สุดห่วยและระดับตำนาน ผู้คงคอนเซปต์บอส CG แห่งตอน The Movie คือถ้าไม่มีตัวอุบาทแบบนี้ คนดูอย่างเรานอนไม่หลับอย่างแน่นอน เป็นตัวร้าย CG อีกตัวที่ถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อรอวันตายสถานเดียว เพราะชะตากรรมของไอตัวหานี่ ก็ห่วยพอๆกับคุณภาพ CG ในเรื่องนี้ ทุกครั้งที่อนอเธอร์คูกะโบยบินไปบนท้องฟ้า ถือได้ว่าลอยได้อย่างสมจริง กูไม่เคยเห็นหาอะไรที่ลอยขนาดนี้มาก่อนเลย มึงจะลอยไปไหนของมึง เป็นตัวละครที่อยู่ต่อไปก็ทุเรศสายตา หรือสู้ต่อไปแม่งก็รอวันตายจากพวกพระเอกอยู่ดี เป็นตัวละครที่ห่วยแบบทุกมิติโดยแท้จริง ฉะนั้นอนอเธอร์คูกะอันดับที่สองของ CG ห่วยไปเลย และอันดับที่หนึ่ง เฮเซไรเดอร์ในตำนาน ตามรอยอนาเธอร์คูกะไปแบบติดๆกับเหล่าผู้พิชิตบอส CG ในตอนท้ายเรื่องที่กลายเป็นตัว CG ไปซะเอง อย่างที่มีคนเคยพูดเอาไว้ อะไรที่มีจำนวนมากคุณภาพก็จะยิ่งต่ำลง ฉะนั้นเหล่าเฮเซไรเดอร์ในตำนานทั้ง ยี่สิบ คน จึงเป็นข้อพิสูจน์ชั้นดี ที่แสดงให้เราเห็นว่าคุณภาพ CG ของพวกเขานั้นห่วยขั้นเทพขนาดไหน แต่ละคนหน้าตาแทบจะกลายเป็นตัวละครใหม่กันเลยทีเดียว ไม่น่าเชื่อเลยนะครับท่านผู้ชม เพียงแค่การที่พวกเขารวมตัวกันจากที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเลือดเนื้อ ก็กลายเป็น CG สุดลอยที่สเกลร่างกายของพวกเขายิ่งอยู่ก็ยิ่งเพี้ยนไปในที่สุด เปิดฉากมาก็ริวคีเลย ตอนแรกก็เป็นคน พอเปลี่ยนมุมกล้องเท่านั้นแหละ ก็กลายเป็นก้อน CG ที่ดูไม่รู้เรื่องทันที ถัดมาเป็นโอ๊ตก็มาลอยๆ ผ่านล่างไปเฉยเลย หลังจากนั้นก็เป็นโกดที่สเกลเพี้ยนอีก สรุปแล้วมาสค์ไรเดอร์โกดสูงเท่าหัวอนอเทอร์คูกะเลย สรุปมึงสูงกี่เซนกันแน่ ไม่พอโฟเซ่ก็เพี้ยนตามโกดไปอีก เอ็กเซนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย เรื่อง CG เลอะเทอะ สีตัวด้าน มิติเดียว เขาต้องมาอยู่แล้ว ดูโคตรไม่รู้เรื่องเลย ทีพีตัวอักษรเต็มไปหมด อากิโตะ เบดฮิบิกิ นี่พอรับได้ใช้สูตร actor ผสม green screen ถือว่ายังดี พอดีเคดดับเบิลเดนโอนึกว่าจะใช้เทคนิค green screen แต่ที่ไหนได้ก็กลายเป็น CG อีกแล้วตูมตามตูมตาม ดูไม่รู้เรื่อง พอมาวิสาสนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย นึกว่าเทคโนโลยี CG ที่หลุดออกมาจากเกม ทั้งลอยทั้งด้าน พอมาคิบะ ไดไก่มูเป็น CG ที่ใส่มาเพื่อให้มันครบๆไปงั้นน่ะ พอมาถึง fight กับคาบุโตะดันใช้เทคนิค green screen อีก ซึ่งมันดูดีกว่า และทำไมมึงไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่แรกวะเนี่ย และสุดท้าย จี โอ บิลและคูกะ สุดยอดความห่วย โดยเฉพาะคูกะ มึงจะ Mighty Form หรือ Rising Mighty Form กันแน่ เส้นมึงจะสีแดงหรือสีทอง แถมยังเหลี่ยม กูนึกว่าหลุดมาจากเพหนึ่ง สรุปแล้วนี่ดีมาทั้งเรื่อง มาตายเพราะ CG ห่วยๆ ที่มีความพยายามจะทำให้ดูเท่ แต่มันดูงี่เง่า ฉะนั้นเฮเซไรเดอร์ในตำนาน เอาอันดับที่หนึ่งไปครองเลย จบแล้วนะครับสำหรับ สิบ อันดับ CG ห่วยแห่งโลกมาสค์ไรเดอร์ ก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสร้างสรรค์ผลงานดีๆกันต่อไป กดแชร์ไปยังตัดจักรวาล ให้ทุกคนได้รับรู้ว่ายังมีช่องพวกเราอยู่ กดถูกใจแฟนเพจ Facebook เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเรากันด้วยสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย